แม้ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับคุณผู้ชมครับแต่ถือว่าเป็นช่วง low season ของเชียงใหม่นะครับซึ่งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่เชียงใหม่ครับส่วนใหญ่เขาก็ตั้งใจจะมาเล่นน้ำสงกรานต์กันล่ะครับแล้วก็เดินทางกลับนะครับแตกต่างจากช่วง high season ในช่วงปลายปีครับซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ตั้งใจกันแล้วก็วางแผนกันมาเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั้งสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ เชียงใหม่มีน้ำตกหลายที่นะครับมีภูเขามีดอยหรือแม้แต่การมาเที่ยววัดกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับวัดพระธาตุดอยคำปีนี้ครับต่างจาก สี่ถึงห้า ปีก่อนคนน้อยลงเรื่อยๆครับเมื่อคนน้อยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ได้รับผลกระทบไปด้วยโดยเฉพาะธุรกิจมะลิแก้บนนะครับหรือแม้แต่ร้านค้าต่างๆที่ตั้งอยู่บนวัดพระธาตุดอยคำสาเหตุหนึ่งเขายอมรับแล้วครับว่ามันเกิดจากปัญหาฝุ่นควันครับ
โอ้โฮ ช่วงขายใหม่ ๆ นี่ขายดีมากเลยค่ะ คนเยอะมาก แล้วก็เรื่องฝุ่นนี้จะมี สองสาม ปีหลังเนี่ย ที่เขาว่ามีฝุ่นเยอะเชียงใหม่อย่างนี้เผาป่าอะไรกันอย่างเงี้ย ก็คือ สองสาม ปีหลังนี้รู้สึกว่ามันเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
พอมีฝุ่น
ใช
ยิ่งทำให้ยอ่ดขายเราน้อย คนก็น้อยด้วย
ใช่คนก็ไม่ค่อยขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ได้รับผลกระทบแต่ยังไม่ได้ลดลงมากค่ะค่ะบางครั้งลูกค้าเขาก็ต้องการมาแก้บนเมื่อเขาสำเร็จแล้วเขาก็อยากจะมาแก้บนก็ยังมาเรื่อยๆอยู่ค่ะใช่มีผลกระทบบางคนก็เขาแบบมีครอบครัวเขาก็ไม่กล้าที่จะพามาเขาก็แบบเดี๋ยวพี่รอให้ พี เอ็ม จางลงหน่อยพี่จะมาอะไรเงี้ยค่ะเราก็บางครั้งก็แจ้งข่าวลูกค้าเป็นระยะระยะไม่สะดวกมาทางร้านเรามีบริการแก้บนออนไลน์ค่ะคือเราสามารถแก้บนออนไลน์คือเป็นเราทางร้านเป็นตัวกลางในการนำดอกมะลิขึ้นไปถวายให้ลูกค้าค่ะแล้วก็เราจะมีการถ่ายรูปส่งวิดีโอแล้วก็จะส่งวิธีไหว้แก้บนที่บ้านให้ลูกค้าค่ะ
ได้รับผลกระทบไปตามๆกันนะครับเป็น low season ด้วยแล้วก็มีปัญหาเรื่องฝุ่นควันด้วยลูกค้าก็อาจจะ ไม่ต้องการที่จะมากันในช่วงเวลานี้นะครับร้านมะลิแก้บนเขาก็เลยยอมรับว่าลูกค้าหลายคนเนี่ยที่เขาบนบานหลวงพ่อทันใจเอาไว้แล้วก็สำเร็จตามความตั้งใจติดต่อกลับมาที่ร้านครับบอกว่าแก้บนแทนหน่อยได้ไหมเพราะว่าเขากังวลเรื่องปัญหาฝุ่นครับทีนี้ร้านเขาก็เลยอำนวยความสะดวกให้นะครับก็เลยใช้วิธีแก้บนออนไลน์กัน เมื่อนักท่องเที่ยวมันลดลงครับคนเดินทางมาบนบานน้อยเขาก็ต้องปรับตัวด้วยเหมือนกันครับก็มีการโปรโมทร้านทางสื่อออนไลน์เพื่อที่จะให้เข้าถึงลูกค้ากันได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆโดยเฉพาะชาวจีนครับที่เขาตามมาจาก TikTok ครับแอปพลิเคชัน TikTok แล้วก็ไม่ใช่แค่ร้านค้าร้านใหญ่ๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าแผงมะลิเล็กๆถ้าคุณผู้ชมเคยมาที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับตามทางที่ขึ้นไปบนวัดพระธาตุเนี่ยจะมีร้านแบบนี้ครับ เล็กๆครับตั้งเรียงรายกันเป็นสิบ สิบร้านเลยตลอดขึ้นทางตลอดทางขึ้นวัดพระธาตุดอยคำนะครับร้านเหล่านี้ครับร้านเล็กๆแบบนี้เขาก็ต้องปรับตัวกันเหมือนกันต้องวางแผนการขายให้ดี พอลูกค้าลดน้อยลงออเดอร์ของก็ต้องน้อยลงด้วยนะครับเขาไม่สั่งตุนของเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ขาดทุนตามมาครับ